ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
LG
มาเปิดประสบการณ์เนาะ
ครับผม ก็ดีครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นความฝันวัยเด็กอะคือเด็กเราดูทีวีอะรู้สึกว่าแบบหุ้ยสนุกกับการดูพื้นที่อย่างเงี้ยทีวีสวยๆทีวีภาพชัดๆดีๆอะแต่ตอนนี้ทีวีนั้นน่ะมันขยายเป็นอย่างนี้แล้วอะครับผม
อ๋อ
มันเพิ่มอรรถรสในการรับชม
ใช่ ใช่ใช่เพิ่มอรรถรสในการรับชมครับคือภาพคมชัดมากๆเห็นว่าเขาบอกว่าแบบว่าโอ้โหกี่ล้านล้านพิกเซลนะครับผมคือเยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีทั้งระบบเสียงแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Atmos ใช่ไหมครับDolby Atmos
อืม
ซึ่งคือแบบว่าคือคมชัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราสายเป็นแบบว่าชอบดูหนังอยู่แล้วติดการดูหนังอยู่แล้วไงครับก็เลยแบบว่าโอ้โหแบบอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเกิดมาโรงนี้คือจะชวนที่บ้านมาด้วยเลยอย่างเงี้ยครับ
แต่หลังจากนี้ไม่ต้องดูคนเดียวแล้วเนาะ
เออ
อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ย นี่คือรอจ่อแล้วเมื่อกี้
ต้อง
เออ
คอนเทนต์
เออ
เกริ่นเกริ่น
หลักไปแล้ว โอเคครับผม
ชวนใครมาดูด้วยดี
ก็ต้องเป็นครอบครัวแล้ว ก็คุณวิวครับผม แน่นอนครับก็เมื่อกี้นี้ก็ ถ่ายคลิปไปก็ยังส่งมาให้เขาดูเลยแบบเขาก็ยังวู้แบบน่าดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไว้มาดูด้วยกันนะอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ครับผม
อ่ะความรักเราค่ะ
คือตอนนี้ดูหนังคนเดียวตอนนี้คือดูหนังคนเดียวไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมติดแล้วครับผม
ติดอะไรคะ
หมายถึงติดการดูหนังกับเขาครับ
อ๋อ
อ๋
ผม
ตกใจหมด
ครับผม
อ
เลย
ได้ดูสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วของวิวไปไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วเขาก็นำร่องเปิดทุกอย่างหมดแล้วเนาะก็
ค่ะ
เออ
ตามเขาเลยครับผมตามนั้นเลยครับ
หลายๆคนก็เซอร์ไพรส์ว่าไปพบรักกันที่
พบรักสถานปฏิบัติธรรม
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
ใช่ใช่ครับผมก็คือ
ยังไงเล่าสิ
เป็นสถานปฏิบัติธรรมอาจารย์เชียงที่ผมรู้จักนะครับก็คือไป ผมไปสวดมนต์อยู่แล้วเรื่อยๆไปทำวัดเย็นครับผมแล้วก็ วันนั้นเป็นวันที่เหมือนเป็นวันที่ไปไหว้พระจันทร์ครับผมแล้วก็ได้มีโอกาสคือเจอน้องวิวครับผม
มัน
ปกติแล้ว
เจอน้อง
หันไปแล้วมันแบบ เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอหรือไง
เริ่มต้นคือผมไม่ทันได้อะไรเลยผมนั่งสวดมนต์อยู่แล้วผมนั่งเหน็บกินอยู่
อ่า
เออ
ครับผมแล้วคือวิวก็เหมือนตามมารยาทเห็นผมอยู่ใกล้ๆก็แบบจะทักทาย พอหันมามองจะทักทีไรไอ้นี่ก็นั่งเหน็บกินอยู่นั่นแหละแบบนั่งสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ได้ทักทายกันได้เจอกันนะครับผม
อ่า คือก่อนหน้านี้คือไม่เคยรู้จักหมายความว่าพูดคุยอะไรกันมาก่อนเลยใช่ไหมคะ
เคยมีทักทายกันบ้างครับเพราะว่าแม็กก็รู้จักกับสนอยู่แล้วแล้วก็สนก็คือเหมือนเป็นผู้จัดการเดียวกับกันกับวินเอ้ยกับวิวครับผมแล้วก็
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
วันนั้นคือวิวเคยไปร้านอาหารผมเมื่อนานมาแล้วเงี้ยก็เคยได้เจอกันบ้างครับ
แล้วอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าอ่ะคนนี้แหละเราอยากคุยด้วยสานสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ย
ไปต่อ พัฒนาความสัมพันธ์
จริงๆแล้วเริ่มต้นคือผม เอางี้ก่อนตัวผมเองอ่ะผมเป็นคนที่ชอบความเรียบง่ายมากๆจริงๆแล้วคือผมมีความคิดเลยว่า
อ่า
ผมตั้งใจว่าคงไม่ได้มีโอกาสคบกับใครที่อยู่ในวงการบันเทิงหรือว่ามีชื่อเสียงเพราะชอบความแบบว่าชีวิตที่แบบว่าเงียบๆอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่า พอได้มีโอกาสมาเจอวิวอ่ะ ทีแรกเราคิดว่าโอ้เขามีความแบบดาราจังเลยอะไรเงี้ยเขาเป็นดารานะอะไรเงี้ยครับผม
อืม
มันจะ แบบว่าเป็นไปได้ไหมหรืออะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าสิ่งที่วิวแบบว่าแสดงให้ผมรู้สึกคือ
อ่า
เขามีความเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งให้ผมจริงๆครับผมเขาติดดินมากๆครับผมนั่นคือความน่ารัก ความประทับใจแรกที่ผมมีให้เขาเลย
อืมก็คือทำให้เรารู้สึกว่าคนที่อย่างที่เราเคยคิดว่าเป็นดาราจริงๆแล้วเขาไม่ได้
ใช่
เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป
เขาใช้ชีวิตเรียบง่ายมากๆครับผมนั่นก็คือสิ่งที่ผมประทับใจแล้วก็ทำให้สนิทกันเร็วมากขึ้นครับแล้วก็
อะฮะ
มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องที่แปลกที่ เรามาเจอกันแล้ว เราดันมีความคิดอะไรที่ เหมือนกันมากคล้ายกันมากครับจนแบบเฮ้ยคิดแบบนี้เหรอ
ใช่ครับ
จริงๆเหรอคือแบบตกใจเลยครับว่าคิดเหมือนกันหรือว่าแม้กระทั่งของกินที่แบบว่าเป็นของที่มันเฉพาะทางมากอย่างเงี้ยแต่คือแบบทำไมมาชอบเหมือนกันได้อย่างเงี้ยเช่นแบบ
อืม
ไข่ยูยี่
เออ
ที่ใส่หมูหยองต้องใส่หมูหยองเท่านั้น
อะฮะ
เออเหมือนกัน
ชอบเหมือนกัน
อืม
หรือโจ๊กที่ ผมเริ่มพูดมากเกินไปแล้วปะ <laughs> เหมือนโจ๊กที่แบบว่าต้องใส่ปาท่องโก๋แล้วให้เนื้อน้ำปาท่องโก๋แทรกซึมเข้าไปใน ไอ้น้ำ
น้ำโจ๊ก
น้ำโจ๊ก
โจ๊กอะ
อา
เข้าไปใน
น้ำโจ๊ก
น้ำโก
ต้องโก
เข้าไปในปาท่องโก๋หน่อยนึงจนแบบความกรอบเหลือหน่อยคือแบบจุยซี่ข้างในอะไรเงี้ย
ชอบเหมือนกันอีก
ชอบกันชอบเหมือนกันอีกอะไรเงี้ยครับผมมัน
เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ
ใช่ครับผม
อาตั้งแต่วันที่ไปปฏิบัติธรรมจนถึงตอนนี้คือมันกี่เวลาเท่าไรอะ
ก็รวมๆประมาณ 2-3 เดือนครับผม2-3 เดือนประมาณนั้นครับผม
คิดว่าตัวเองคลั่งรักแบบเต็มรูปแบบเลยไหมคะตอนนี้
ผมไม่รู้สิมีคนเขาบอกผมอย่างนั้นนะครับเออ
อาเราก็เชื่อเลย
รูดคู่เราแน่นเลย
ผมว่าเขาทำให้ผมเปลี่ยนไปด้วยอย่างหนึ่งคือว่าแต่ก่อนแล้วผมค่อนข้างเป็นคนที่จะมีเรื่องของมุมส่วนตัวแต่ว่าตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมมีความสุข
อืม
แล้วผมอยากแบบเหมือนส่งต่อความสุขนี้ออกไปครับผมมันก็คือเป็นสิ่งที่ รู้สึกแบบนั้นตั้งใจแบบนั้นแค่นั้นเลยครับผม
ไม่อยากให้สถา
เหมือนมีแฮชแท็กคู่เราด้วยใช่ไหมที่เรา
ใช่เป็นความพอดีที่เขาคือวรรณรทและนี่คือวีรคณิศร์ก็คือเป็น WW ทั้งคู่
เออ
ก็เลยจะเป็น WW Couple ครับผม
อ่า
ย้อนกลับไปในช่วงที่ตัดสินใจเปิดตัวหน่อย คุยกันยังไงบ้าง
ก็ ตอนนั้นรู้สึก จริงๆแล้วเราตั้งใจจะอยู่กันแบบว่า ไม่เปิดไม่ปิด
อืม
เราก็คือใช้ชีวิตปกติทั่วไปเลยของเราไงครับแต่ว่าพอวันนั้นมันเป็น moment คือ วันวาเลนไทน์แล้วคือมันดันมีรูปน่ารักน่ารักด้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ผมเป็นผู้ชายอ่ะถ้าเกิดว่า ผมไม่ทำก่อนมันก็ไม่เท่สิ
เปิดก่อนเปิดก่อนว่างั้น
ใช่ใช่ครับผมก็คือรู้สึกว่า ผมชัดเจนนะอยากแสดงความชัดเจนแล้วก็ให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ ให้เขารู้ว่าผมมีสายตาให้เขาคนเดียวจริงๆอะไรเงี้ยครับ
อาพอ
เพื่อนเซอร์ไพรส์ไหมเพื่อนรอบข้างรู้มาก่อนหน้านี้ไหม
มีเพื่อนที่ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับผมเป็นนักร้องฮิปฮอปสักเยอะๆเลย
เออ
อา
ใช่อ่ะ
รู้นะครับผมครับผม
อ่ะ เออรู้แค่นั้น
รู้แค่ไม่กี่คนครับผม
อืมแล้วหลังจาก
แล้วพอเราเปิดตัวไปแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไงบ้าง
feedback ยังไงบ้างคะ
ก็มีคนมาก็เซอร์ไพรส์แล้วก็ยินดีกันเยอะครับว่าก็บอกว่าแบบมันเหมือนแบบเป็นคู่ที่เฮ้ยทำไมอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจ
หลายคน หลายคนบอกว่าหน้าคล้ายๆกัน
ก็
เรารู้สึกไหม
ก็ดีใจครับผมก็สวยหล่อเท่ ได้ผม ใช่ครับก็ดีใจมีคนบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีหน้ามันเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
ทุกวันนี้
ผมว่าก็ครับ
แม็กอยากให้สถานะไหมคะว่าแบบคู่ของเราฐานะจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่
เป็นคำถามที่แบบ นักข่าวมากเลย
<laughs> นักข่าวก็นักข่าวเอง
คือจริงๆแล้วผมว่าผมคือคนธรรมดาเราใช้ชีวิตกันปกติแหละครับผมแล้วก็เราก็แสดงออกกันด้วยความจริงใจว่าเรารู้สึกกันแบบนั้นนะครับผมก็อย่างที่เห็นแล้วครับผมว่าภาพมันคงบรรยายได้มากกว่าที่ผมจะพูดแล้วนะครับผม
แฟน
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 ก็เป็นคนที่แบบว่าเราคบกันแหละ
แฟน
อืม
แฟน
ครับผม
แฟน
เออ
เนี่ยพูดหน่อยแฟน
ใช่ครับผม
เออ
หรือว่าเรามอง
แม็กมองว่ามัน
เกรงใจคุณแม่เขา
ว่าเวลามันเร็วไปหรือว่ายังไง
เกรงใจ
แม็กมอง
เวลาคบหามันยังดูเร็วไปไหมหรือว่ายังไงเอ่ยหรือว่าเราไม่ได้
จริงๆแล้วอ่ะ ผมตั้งคำถามกับวิว
อืม
ตลอดเลยนะครับว่าเฮ้ยแบบ หนูแบบมันเร็วเกินไปไหมทุกอย่างมันเร็วมากเลยเนาะอะไรเงี้ยแบบความรู้สึกเราอย่างเงี้ยแต่คือแบบว่า แต่เมื่อถึงวันหนึ่งที่เราอยู่ในจุดนี้วัยนี้ครับผมเรารู้สึกว่าแบบ มันไม่ได้นับที่เวลาแล้วมันนับที่แบบว่าความคลิกความเข้าใจจริงๆแล้วคือความรู้สึกว่ามันสบายใจมันอุ่นใจมันปลอดภัยมันลงตัวนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกกันกับน้องครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบอ่ะจับมือกันแน่นแล้วไปด้วยกันได้อย่างเงี้ยครับผม
อืม แม็กดูเป็นคนลบ
แม็ก มองว่ามันเป็นแบบธรรมะจัดสรร บุญนำพาอะไรอย่างงี้ไหม
<laughs>
ผมอยากจะเชื่ออย่างนั้นนะผมอยากจะเชื่อว่า อาจจะไม่ค่อยได้มีใครเห็นมุมที่ผมทำดีแต่ว่ามันอาจจะถึงเวลาที่ผมได้รับรางวัลบ้างแล้วไงครับผม
อ่าปกติไปรับไปวัดนี่คือต้องขอพรเรื่องความรักไหมคะ
ครับผม ครับผม ไม่เคยขอเลยครับผมแล้วก็ผมจริงๆแล้วอะถ้าเกิดผมมีความรักจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีความเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำอะแบบคลั่งรักหรือไล่ตามอะไรครับแต่ว่าเมื่อวันที่เรา หยุดไล่ตาม วันนั้นเรากลับได้เจออะไรที่แบบว่าเราไม่คาดคิดมาก่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
กับคนนี้เรามองไปถึงขนาดไหนแล้ว
ก็ ผมอยากทำทุกวันให้ดีที่สุดจริงๆนะผมก็ผมขอขอบคุณเขาทุกวันคือผมมักพูดอย่างเงี้ยขอบคุณนะขอบคุณนะอะไรเงี้ยคือรู้สึกดีที่แบบมีกันในแต่ละวันมันดีอะอะไรเงี้ยครับผมก็ อยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมเพื่ออนาคตที่ดีครับ
ก็ขึ้นกับ
อาจจะมองว่าแม็กเป็นคนที่โรแมนติกมากเหมือนกันเพราะตั้งแต่แบบทำขนมให้แบบวาเลนไทน์นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
จริงๆแล้วเป็นแบบนั้นไหมคะโรแมนติกไหมคะ
โหเรื่องใหม่มาก <laughs> ผมจะบอกกับวิวเลยว่าไอ้นี่มันเป็นใคร
อ่
เออ
งงมันเป็นใครอะไรเงี้ยครับผมก็
า
ผมว่าเขาแหละเขาทำให้ผมสามารถดึงมุมที่ดีสุดของผมออกมาได้ไงครับผม
อ่าปกติ
เออ
แสดงว่าแต่ก่อนก็แม็กก็ไม่ใช่คนแบบนี้
เข้า
เราก็คงไม่ได้ละเอียดออกขนาดนี้ว่ามาไล่ทำขนมอะไรเงี้ยครับผม
อ่า
แปลกใจตัวเองมั้งไหม
ใช่ครับ แปลกใจตัวเองจริงๆแปลกใจตัวเองครับแต่ก็รู้สึกดีใจที่แบบว่าเหมือนแบบบาง
เออ
moment มันเกิดมาเองตามธรรมชาติแล้วก็ดีใจที่ได้ทำให้อะไรเงี้ยครับ
กลายเป็นแบบผู้ชาย
ทำไมถึงรู้
take care ดูแล
ใช่ใช่ครับรู้สึกเหมือนบอดี้การ์ดคอยมีสายตามองให้ตลอดเลย
<laughs> ทำไมรู้สึกว่าอยากจะทำแบบ
แต่เมื่อ
moment แบบนี้ข้ามในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาไปเพื่อเขาอะค่ะ
ครับ ครับ
ไหม
หมายถึงว่ายังไงนะครับ
ทำไมถึงอยากข้ามสิ่งที่เราไม่เคยทำมาเพื่อเขาทำอะไรต่างๆที่เราไม่เคยทำเพื่อเขาใช่
ที่เราไม่เคยทำใช่ไหมมันไม่ได้เซตหรอกครับว่าสิ่งนี้ฉันไม่เคยทำฉันจะทำให้เธอแต่คือแบบ
อือหือ
ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมันจะมาเองอย่างเงี้ยครับผม
อะฮะเพราะว่าเป็นเขาด้วยไหมคะทำให้รู้สึกว่ามันถึงมา
ครับผม แน่นอนครับเพราะเป็นเขาด้วยครับถึงแบบว่าเหมือนอยากทำอะไรพิเศษพิเศษให้อะไรเงี้ยครับผมโดยที่แบบว่า ไม่คิดมาก่อนจริงๆแบบนี่เราเหรออะไรอย่างเงี้ยครับผมยังงงครับ
อืมๆคู่ของเราคิดว่ามันพัฒนาเร็วไหมคะ
คู่ของเรา
เพราะแบบคู่อื่นคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นรูปคู่แต่รูปคู่จะน้อยหรือถ้าเปิดก็เปิดแค่เปิดครั้งเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราคือจัดให้เต็มเลย
จริง อะฮะ อือฮึ จัดเต็มใช่ไหม
แบบเปิดเต็มเลย เปิดให้เลย
คือผมกับเขาได้มีความเหมือนกันตรงนี้ด้วยแหละครับผมคือเรารู้สึกว่าพอเรารู้สึกแล้วอะ เราจะแบบ เหมือนซื่อสัตย์กับความรู้สึกไปเลยแล้วก็โชว์ออกมาเลยมันแล้วแต่วิธีของแต่ละคู่นะครับผมแต่ก็คือของผมอะจะรู้สึกว่า ผมละเอียดอ่อนให้เขามาก มันเริ่มจากเขาก่อนเขาเป็นคนละเอียดมากครับแล้วก็มันส่งต่อมาให้ผมผมก็แบบว่าอะเราก็เริ่มละเอียดอ่อนมากขึ้นพอเราละเอียดอ่อนมากขึ้นเนี่ย ทุก ความคิดทุกจังหวะ อะไรที่เข้ามากระทบเนี่ยเราจะเริ่มแบบสังเกตแล้วเขาโอเคหรือเปล่าเขาเป็นอย่างนี้นะเริ่มเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะฉะนั้นคือผมจะไม่ปล่อยผ่านทุกความรู้สึกของเขาเลย
ถ้าเทียบกันนะตอนนี้เราระหว่างเรากับเขาใครคลั่งรักกว่ากัน ความรู้สึก
ผมชอบพูดว่าผมรักเขามากกว่า
เออ แล้วถ้าเกิดไปถามเขาคิดว่าเขาจะตอบคำถามนี้ว่าอะไร
อะไรครับบัฟไหม
ถ้าเกิดเอาคำ ถ้าเกิดเอาคำถามนี้ไปถามเขาคิดว่าเขาจะตอบว่าอะไรอ่ะ คิดว่า
เขาก็จะสู้กลับอยู่แล้วครับผม
เออไม่ยอมกัน
เออ
ใช่ครับ
เออ
อืมอ่าโอเคนะโอเคค่ะ
อ่ะเนาะขอบคุณนะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
คะ
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ